สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทีธงธร ชาแนลครับ เช้าวันนี้เราเจอกันครับเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเป็นวันอาทิตย์เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่อากาศสดใสนะครับสดชื่นครับวันนี้ นะแดดก็ ไม่มี นะฝนก็ไม่มา <laughs> เป็นบรรยากาศที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะนะต้องการ นะไม่มีแดดไม่มีฝนนะครับนะอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณพอดีพอดีกับที่สิ่งที่มีชีวิตเนี่ยนะครับพร้อมที่จะนะเจริญเติบโตนะครับ หรือว่าอยู่ได้อย่างมีความสุข นะวันนี้ก็ก็ตักตวงเอาไว้นะซึมซับเอาไว้บรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยนะครับ นะที่บ้านที่บ้านของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับที่นี่แต่ที่นี่วันเนี้ยมาบรรยากาศดีมากครับวันเนี้ย แต่เมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนครับบรรยากาศของคนที่ มีความรู้สึกเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ต่างคนก็ต่าง นะก็เรียกว่าค้นหา นะต่างคนก็ต่างหาต่างคนก็ต่างโหยหา นะอยากจะเห็นนะครับนะเทพธิดาน้อยนะธิดาน้อยลูกทุ่งของเรานะต้นข้าวสุปรียานะอยากได้ยินเสียง อยากเห็นหน้า อยากเห็นในสิ่งที่น้องแสดงออก อยากได้ยินเสียงร้องนะครับนะอยากเห็นรอยยิ้มอยากเห็นบรรยากาศที่น้องไปทำงาน ผมเชื่อว่างั้น ผมเชื่อว่า เอฟ ซี พวกเราทุกคนมีความรู้สึก มีความต้องการเหมือนกัน จะมีความสุขทุกครั้งที่ได้ยินเสียงน้องต้นข้าวร้อง มีความสุขมากขึ้นนะเมื่อได้เห็นตัวด้วยนะเห็นการเคลื่อนไหวด้วย <laughs> ก็คือการไลฟ์สด <coughs> หรือดูคลิปก็ตาม นะเมื่อคืนนะเป็นการที่น้องก็ไปแสดงในงาน อ่าแล้วก็มีไลฟ์สดนะครับมีไลฟ์สดนะครับจากช่องหนึ่ง นะช่องสตาร์วาไรตี้นะครับก็ แสดงก็ไลฟ์สดออกมาให้พวกเราดู
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับก็ต่อกันนะครับเมื่อกี้นะครับทางผู้นำชุมชนนะผู้ใหญ่บ้าน <laughs> มาขอบริจาค นะต้อนรับนะครับกิจกรรมต่างอำเภอจะอำเภอเคลื่อนที่นะเอาไว้ต้อนรับคณะนะครับ <laughs> ที่เขาออกมาเยี่ยมลุง เยี่ยมหมู่บ้านนะครับก็ ก็เลยเบรกไปหน่อยนึงนะครับก็วันนี้เราก็เอาต่อนะครับเอาต่อได้นะครับเมื่อคืน นะมันเกิดบรรยากาศของคนที่มีความรู้สึกเหมือนกันนะครับคืออยากเห็นน้อง อยากได้ซึมซับนะอยากได้ความสุข นะกับการที่ได้ยินเสียงร้องได้เห็นการแสดงออกของคนที่ตัวเองรักนะเนาะ นะก็มีช่องสตาร์วาไรตี้ไลฟ์สดเมื่อคืนมีช่องเดียว ทีนี้ ไม่น่าจะเกิดปัญหานะ มันก็เกิดปัญหาได้เนี่ยโอ้คนเราเนี่ยมันนานาจิตตัง อ่ามันขาดการปล่อยวาง อ่าแทนที่จะบรรยากาศแทนที่จะดูการแสดงออกของน้องนะ กลับไปใส่ใจเรื่องการเม้น อ่าคนบางคนเข้ามานี่ เอฟ ซี นี่ก็แปลก เอฟ ซี ก็อย่างว่านะเนาะ นะคนเรามันพื้นฐานมันต่างกัน นะแทนที่จะใส่ใจการนะฟังร้องการร้องของน้องการแสดงของน้องบรรยากาศการที่เขาถ่ายทอดมาให้ดู กลับไปใส่ใจข้อความที่มี เอฟ ซี ที่เม้นถาม นะสงสัยก็ถามแค่นั้นแหละครับนะโอ้โห บางคนในสะกิดไม่ได้ <laughs> แล้วก็ไม่ยอมกันด้วย โอ้โหใช้คำบางคำไม่น่าใช้ นะมีการขับไล่ไสส่งมีการใช้ภาษาที่ มันเหมือนกับโอ้โหทำไมมัน นะรุนแรงขนาดนี้คนทั้งที่คนที่มีอารมณ์ นะอารมณ์ศิลปินเนี่ยนะนะ อารมณ์ที่อยู่ในคือมีดนตรี นะมีดนตรีในหัวใจ นะชอบที่จะติดตามรับชมการแสดงเนาะศิลปินที่ตัวเองรักด้วย ทำไมมีเวลาไปคิดเล็กคิดน้อยมีเวลาไป โอ้โหไปสร้างปัญหาขึ้นมาในกลุ่มทั้งที่ เป็นคนเดียวคนคนพวกเดียวกันนะกลุ่มเดียวกันผมเห็นแล้วผมอ่านข้อความผมนึกว่าเอ๊ะทำไมวะข้อความมันก็ไหลขึ้นมาโอ้โห <laughs> ขิงก็ราขาก็แรง นะ มันเป็นธรรมชาติของคนใช่ไหมไลฟ์สดมันก็ต้องดูคอมเมนต์บ้างนะครับแต่ว่าเมื่อดูคอมเมนต์อะไรแทนที่จะเห็นเราเคยเห็นสติ๊กเกอร์ที่โอ้โห นะพูดถึงน้องนะรายงานตัวว่าอยู่ที่ไหนบ้างมานะที่ตรงเนี้ยเสียงชัดเจนไม่ชัดเจน อืมนะภาพดีเสียงแสงสีเสียงเป็นยังไงอ่ะเราอยากเห็นนะอย่างนั้นนะครับน้องร้องเพลงนี้เพราะมากอย่างเงี้ย <laughs> โอ้การทักทายการแสดงออกบรรยากาศ หน้าเวทีเป็นอย่างนี้โอ้โหสุดยอดมากขอบคุณคนที่ไลฟ์สดแทนที่จะเป็นงั้นโอ้กลับไปทะเลาะกัน ก็ ขอร้องเถอะนะครับขอร้องคนที่รักกัน นะอย่าไปสร้างบรรยากาศแห่งความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในกลุ่มพวกเราเลย นะมีอะไรที่ <coughs> สงสัยถามถามแล้วเราก็ตอบนะครับถ้าเรารู้เราก็ตอบ ตอบเสร็จแล้วก็ นะก็จบอย่าไปใส่ใจเลยนะไม่ใช่โอ้โหเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆข้อความเล็กๆน้อยๆมา นะทะเลาะเบาะแว้งกันใน ในช่องไลฟ์สด คนที่เขาไลฟ์สดเขาก็ต้องเสียสละในการเดินทาง นะลงทุนทั้งเครื่องมือทั้งเสียเวลานะลงทุนหลายอย่าง นะในการไลฟ์สดนะเราที่ได้ชมเนี่ยก็ต้องขอบคุณเขา ทีนี้เราอาจจะห่วงว่าโอ้โหเราเป็น เอฟ ซี ช่องนั้นทำไมไม่มีช่องนั้นไม่ได้ไลฟ์เนี่ย มันเป็นเรื่องปัญหาทางเทคนิค นะเพราะว่า ในการที่เจ้าภาพเขาจ้างศิลปินไปเนี่ย นะเขาก็มีเจตนาอะไรครับเจตนาว่าหนึ่ง บางครั้งเราก็จะเห็นว่าทำไม YouTube ไม่ไปยืนอยู่ข้างหน้าถ่ายทอดตรงๆให้เราเห็น นะเจ้าภาพเขาไม่อยากให้ไปรบกวนนะมุมมองของนะ เอฟ ซี ที่เขาไป indoor นะคืออยู่ในออฟไลน์อยู่ในงานนะนะก็เราก็ต้องเข้าใจ นะผมก็เคยถามว่าทำไมไม่ไปถ่ายพอได้คำตอบปุ๊บโอเคเข้าใจ นะบางงานเนี่ยเขาไม่ให้ถ่าย เราก็ต้องเข้าใจ นะเราก็มาดูเทปเอาได้ บางงานเขาให้ นะ YouTube บางช่องถ่ายได้บางเขาไม่ให้ไปเกะกะมากมายอย่างเงี้ยนะมันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าเอกสิทธิ์ของเจ้าภาพ นะของเจ้าภาพเพราะตัวน้องเองก็อยู่ในลักษณะของ เขาเรียกว่าคู่คู่สัญญาลูกจ้าง นะ เราจะเอาตามใจลูกจ้างไม่ได้ก็ต้องตามใจนายจ้างก็คือเจ้าภาพ นะเราจะได้เข้าใจอย่างเมื่อคืนเนี่ยนะครับเป็นการ <coughs> กิจกรรมร้องกิจกรรมแสดงนะครับในงานเลี้ยงรุ่น ถ้าใครที่ นะเคยเลี้ยงรุ่นนะครับพบปะสังสรรค์กันนะครับนะเรียนรุ่นเดียวกัน ทำงานที่เดียวกันเคยทำงานที่เดียวกันเคยเรียนด้วยกันอย่างเงี้ยสถาบันต่างๆเนี่ยนี่คือการเลี้ยงรุ่น นะเขาก็จะมีบรรยากาศของความเป็นส่วนตัว ในการเลี้ยงรุ่นมันก็ต้องมีอะไรครับเครื่องดื่มนันทนาการหลายๆอย่าง อ่าเขาจะจำกัดว่าถ้าเขาจะให้ถ่ายก็ไม่ต้องเขาไม่ต้องการให้เห็นบรรยากาศความเป็นส่วนตัวใช่ไหม นะถ้าหากว่าเกิดคุณปล่อยให้เข้าไปถ่ายอย่างอิสระถ้าเกิดกล้องบางตัวแพนไปไปเจอพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมของเขาเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความเสียหาย อ่าฉะนั้นเมื่อคืนเนี่ยเขาอนุญาตให้ถ่ายช่องเดียว อ่าช่องเฮียหมู <coughs> เพราะมันการเลี้ยงรุ่นของเรา เห็นไหมครับว่ากล้องเนี่ยกล้องเฮียหมูเนี่ยเขาควบคุมได้เขาให้ถ่ายแค่มุมเดียว ถ่ายหน้าเวทีเท่านั้นน่ะนะห้ามแพน <laughs> เออจะได้ก็เข้าใจกันแล้วกัน นะครับไม่ได้ว่าหรอกครับการแลกเปลี่ยนการสงสัยก็ถามได้แต่ไม่อยากให้เอาเป็นเอาตายนะครับรักกัน นะถ้าเกิดว่าตัวศิลปินเองตัวน้องเองนะเห็นบรรยากาศของพ่อพ่อแม่แม่เนี่ย มาทะเลาะกันด้วยเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเนี่ยมันจะนะคิดเอากันแล้วกัน นะด้วยความรักนะครับที่ทำคลิปวันนี้นะครับไม่มีเจตนาอื่นอยากให้พวกเรามีความรักและสามัคคีกัน นะให้เกียรติกันและกันนะครับอย่าไปถือสาเรื่องเล็กๆน้อยๆ นะครับขอให้รักกันมากๆนะครับ เอฟ ซี น้องต้นข้าว นะขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณา นะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ